สวัสดีครับวันนี้เราพามาชมที่คอกควาย ของทรัพย์รุ่งเรืองเศรษฐี หรือว่าศรีละครฟาร์มนะครับวันนี้พามาชม บรรยากาศนะครับที่คอก ครับวันนี้ค่ำๆยามเย็นนะครับ เป็นคอกควายบ้านๆนะครับหรือว่าคอกวัวบ้านๆ ด้วยงบประมาณไม่เยอะ ครับท่านใดสนใจนะครับ จะเอาไปเป็นแบบ ว่าจะแวะเวียน มาเยี่ยมมาเยือนที่คอกได้นะครับ มีน้ำให้กินฟรีครับผม นี่บรรยากาศ ที่คอกนะครับ นี่จะเป็นรางอาหาร ข้นนะครับ แล้วก็อาหารหยาบนะครับหรือว่าฟางหรือว่าหญ้า ครับอยู่ในคอกปุ๊บ ที่นอนให้ด้วยนี่จะเป็น ลาด ปูน อัด นะครับแน่น คอกปูนนะครับ มี อ่างน้ำก็เป็นปูน นะครับบรรยากาศ ครับ ครึ่งหนึ่งที่คอกครึ่งหนึ่ง นะครับด้านนอกนะครับเพื่อในการเติมน้ำ บรรยากาศนะครับ ยามเย็น มาชมครับนี้หนึ่งที่หนึ่งคอก นะครับ ท่านใดสนใจอยากจะแวะ มาเยี่ยมมาเยือนได้นะครับนี่จะเป็นเจ้า นายนะครับคอกเจ้านายเป็น กระบือเพศผู้นะครับหรือว่าควายเพศผู้นะครับ ลูกของพ่อก้าวเจริญแม่เป็นสายเพชรอุดรนะครับ แม่ก็ส่วนสูง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า นะครับข้อก้าวเจริญก็ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตอนนี้ หนุ่มน้อยครับหนุ่มเล็กๆนะครับ ขาใหญ่แข้งขาใหญ่กล้ามเนื้อบึกบึก อายุก็เก้าเดือนครับ เก้าเดือน ครับที่คอกบรรยากาศ ยามเย็น พาวะ เยี่ยมชมนะครับบรรยากาศ เก็บเล็กๆน้อยๆของคนที่กำลังจะทำคอกใหม่ หรือว่าคนที่ทำคอกอยู่แล้ว นะครับคนที่ เป็นสายกระบือประกวดควายประกวดนะครับ นี่จะเป็นแม่มูล่า นะครับแม่มูร่า นะครับ มาพัฒนานะครับ หนังมังสา หางพัวพัวนะครับตัวนี้อายุก็จะเข้าปี เศษๆนะครับตัวนี้แม่สาว น้อยเป็นคู่กัน กับเจ้านายนะครับควายกระบือเพศผู้ ครับที่คอก ก็จัดการแบบนี้ครับทำความสะอาดทุกวันนะครับ มันจะเป็นโซนเก็บมูล นะครับ บรรยากาศที่คอก ยามเย็นนะครับพามาชม นะครับถูกผิดไม่ว่านะครับตอนนี้แล้วแต่ ความชอบของใครของมันนะครับ สไตล์คอกแบบไหน ก็ได้หมดนะครับขอแค่เราชอบ รักในสิ่งที่ทำทำในสิ่งที่รักแล้วก็จะมีความสุข ครับ นี่ชอบขี้อ้อนครับขี้เล่น บรรยากาศที่คอกนะครับ ปึ๊บยามเย็นเย็น ท่านใดอยากจะแวะเวียนเยี่ยม เยือนเข้ามาได้เลยนะครับหรือว่าสนใจติดตาม Facebook ได้เลยนะครับทรัพย์ รุ่งเรืองเศรษฐี นะครับคอกบ้านๆนะครับ หรือว่าศรีละครฟาร์มนะครับคอกบ้านๆ ท่านที่สนใจอยากเลี้ยงนะครับกระบือ ต้นน้ำนะครับตัวนี้ แล้วก็คัดสรรนะครับก็แบ่งพี่น้องไปเรื่อยๆนะครับ แล้วแต่พี่น้องชอบถูกใจ นะครับนี่เป็นเจ้านายอายุเก้าเดือน คอกนี้ก็สูง เมตร เมตรสี่สิบนะครับความสูงของคอกนะครับจากเสาปูนนี้ขึ้นข้างบน เมตรสี่สิบความสูงของเสาปูนอยู่ที่ สองเมตร สิบนะครับ ฝังลึกลงไปนะครับ นี่หนุ่มน้อยเล็กๆครับขี้อ้อนนะครับตอนนี้ กำลัง กินนะครับใบกำลังสร้างเนื้อสร้างตัว นะครับ กับบรรยากาศ ปุ๊บ ออกกล้องหน่อยลูกออกกล้องหน่อย เห็บขาใหญ่ครับเกรดพ่อพันธุ์นะครับ เอาไว้จับสัตว์นะครับสำหรับคนที่ มีแม่ไม่รู้นะครับว่ามันขึ้นเป็นสัตว์เวลาใดนะครับ ก็เราก็มีตัวผู้ไว้หนึ่งตัว ไว้จับสังเกตนะครับบางทีเราไม่ได้อยู่กับควายตลอด หรือว่ากับวัวตลอด นี่ก็จะเป็นไม้เก่านะครับฝึกด้วยนะครับ ฝึกเหมือนวัว นะครับที่คอกเรา ฝึกบรรยากาศเหมือนวัว นะครับฝากขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับสวัสดีครับ